เอาลง
ข่อยใช้โอกาสนี่ละ ข่อยใช้โอกาสตรง
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเงียบก่อนเงียบก่อน อันนี้ทำพิธีอยู่นะครับ ไม่มีแดดนะครับตอนนี้แดดไม่ออกเลย
ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะคะ
โชติช่วงมากนะไฟป้านะครับ
ป้าแบ่งครึ่งแล้วก็ปัก
มันไม่ใช่
ปักเลยปักเลยปักเลย
มันแรงเกิน
ปักเลยปักเลย
มันร้อนมันร้อนลมย้อนลมมันย้อน ลมมันย้อนไฟเข้าหาตัวนะ เออเอาด้านข้างไว้
สวยงาม
นั่นแหละโอเค
ภาพบรรลาย
รับรู้แล้ว
สัญญาณนะคะ
โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ
วันทานังสูปพยัญช
แก้แล้วนะครับ
นะ
แก้แล้วนะครับ
สัมปันนัง
ได้เนี่ยครับ
โภชนานังสาลีนังสปริวารัง อุทกังวรัง อาคัจฉตุ ปริภุชันตุ สัพพทาหิตายะสุขายะ สันติเทวา มหิทิกาเตปิอัมเห อนุรักขันตุอาโรคเยนะ สุเข นะจะ
ธูปนะครับ ไฟโชติช่วงมาก
ป้าแตนหน้าผากรับทรัพย์
หน้าผากรับทรัพย์ เกลี้ยงตับเลย หน้าผากค่อย ต้องเป็น
จิ้มทุกลูกได้เลยครับ เจ้า ครับถวายองค์ เทพเทวานะครับพระภูมิเจ้าที่ ก็ปัก ครับเพื่อถวาย ผลไม้ทุก ลูกทุกใบ
เดี๋ยวผมลงไลฟ์เดี๋ยวผมขึ้นใหม่นะครับพี่น้อง สวัสดีครับ
อะไรปะ
คนสูงจะเอียงยังไงคนสูง
ไอ้เครื่องนั้นมันเป็นอะไร
ไม่รู้แม่ขึ้นถึงถูกหรือเปล่า
ทึกแล้วเนาะ เครื่องนี้เนี่ยมันจะโดนแสงแล้วมันตัดเอง มันจะไม่เห็น
คนดู 2,000 แล้วนะครับ ช่องบาวนุนะครับผม
เหลือเกิน ไม่เหรอ ฮะ ไม่อยากให้จุดมากแล้วเนี่ย
เราจะไม่มีเวลาดิ
ไฟแช็กเนาะได้ปะ
ไม่เป็นไรวะ
เรามาลุ้นหวย
พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้นะครับ
พอดีจุดวันนี้พรุ่งนี้ออก
ก็จะแดงๆปลายนะคะ
79
ชวดช่วงชัชวาล ชวนลูกชลาและขายดิบขายดี
ตั้งเป้าไหมครับวันนี้สักแสนกล่องไหม
ได้เยอะกว่านั้นก็ดี
320 บาทนะโอ้ไม่แน่อาจจะ 320 นะครับ ธูปดอกนี้
เอาแบบผลิตไม่ทัน
แบบผลิตไม่ทันเลยเนาะ
วันนี้วันนี้
ต้องเอาแบบผลิตไม่ทันเลย
ต่อไปด้วย วันนี้และวันข้างหน้าก็ต้องเอาแบบผลิตไม่ทัน
เดี๋ยววันนี้ถ้า YouTube คนไหนขึ้นแค่นะ ผู้ชายนินทาเมียได้สุดยอดมากเนี่ย ป้าจะมีรางวัลให้
ตกสระ พอมาต่อยยิ้มรอละกูจะนินทาให้เต็มที่
เก็บกดมาดน
เปิดโอกาสนะเปิดโอกาส
เก็บกดมาดน
ดูหน้าดูหน้า หน้าได้มาก
ปักไหนล่ะเพราะว่ามันเป็นน้ำ
ผลไม้ผลไม้ป้า
ปักผลไม้เลยเหรอ
ครับผม
แอปเปิ้ลมะละกอส้มกล้วย
ว่าจะเป็นแบบไหน
เรียบร้อยครับผม ก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับผม ยอดขายทะลุ
พันกล่องวันละพันกล่อง
100,000 กล่องนะครับ
วันละพันวันละหมื่นแล้วว่าสิล่ำน้ำ
เราทักทาย FC นะ
เดี๋ยวใจเย็น พรุ่งนี้ตัวไหนดีนะครับ รอลุ้นนะครับผมในทูบนะครับป้ากำลังจุดนะครับผมเดี๋ยวไปส่อง
จุดไปแล้ว ลำก่อนลำก่อน ยังไม่เห็นตัวเลขเนอะ
ยังบ่เห็นยังบ่เห็นอย่าพาไปซ่องอย่าพาไปซ่อง
อ๋อตัวไหนวะแอดออนะครับ
ไปดูใกล้ๆแม่
พา FC เข้าร่มก่อนนะครับ FC ผมดำหมด
สวัสดีครับอ่ะมาใหม่นะฮะพี่น้อง
อ๋อตัวไหนวะ ต่อไปก็จะเป็นการลำเนาะ ลำบวงสรวงนะครับ เปิดตัวสินค้าตัวใหม่ของบริษัทมนโอมโฮมซับนะครับ
ตัวไหนตัวไหน
เปรี้ยว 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 79ดิ
เดี๋ยวนะ70
นี่
ครับนะครับเตรียมรำเลยนะครับครบหรือยัง
รอป้ารอป้าป้าไปตี
มาเป็นชุดบอก
สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ เลิกงาม
แล้วลุงพลก็จะพูดอะไรสักหน่อยนะครับผม
สำหรับผลิตภัณฑ์นะครับของ
ฟังลุงพลครับ
TP Coffee นะครับ วันนี้เราก็ได้ขอพรนะครับองค์พ่อปู่แม่ย่า เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขาพระพรหมเทวา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในสากลโลกนะครับ ได้อวยพรนะครับให้กับผลิตภัณฑ์ ของ TP Skin นะครับ มียอดทะลุ ร้อยล้านพันล้านในเร็วๆวันนี้นะครับ
สา
ธุ สาธุ สา
สาธุพร้อมกันนะครับผมร้อยล้านพันล้านนะครับ
ก็อยากให้ FC ทุกท่านนะครับ ได้เป็นส่วนหนึ่ง นะครับ ในการรวมเป็นหนึ่ง ในครั้งนี้นะครับที่จะได้มีโอกาส ร่วมสร้าง องค์พ่อปู่ปาริจิตนะครับ นาคราช ที่เราได้